เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับจะไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยนะครับการลงทุนก็ตามการเก็บออมก็ตามเนี่ยควรจะทำอย่างไร พูดคุยกับคุณณัฐพงษ์อภินันท์กูลนะครับกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยในช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินตู้ ATM รุ่นตู้ ATM จากธนาคารออมสินนะครับจำนวน2รางวัลด้วยกันเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถาม และก็ส่งคำตอบของท่านผ่านมาทาง SMS นะครับที่หมายเลข 4221075 4221075 หรือว่าทาง Facebook Live ก็เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเป็นภาษาไทยนะครับและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเดี๋ยวทางรายการก็จะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับมาถึงช่วงกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับมีกำหนดการที่จะออกรางวัลสลากออมสินพิเศษ2ปีโดยจะออก3ครั้ง3เดือนด้วยกันนะครับเดือนสิงหาคมเดือนกันยายนและก็เดือน ตุลาคมคำถามคือซึ่งในเดือนกันยายนนี้นะครับธนาคารออมสินบอกว่าจะมีการออกรางวัลทั้งหมดจำนวน8รางวัลด้วยกันนี่เป็นข้อมูลนะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับมีกำหนดที่จะออกรางวัลพิเศษสำหรับสลากออมสินพิเศษ2ปี ในเดือนกันยายนนี้จำนวนทั้งหมด8รางวัลนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามท่านผู้ฟังว่า สลากออมสินพิเศษ2ปีที่ธนาคารออมสินได้ออกมานั้นนะครับจะมีการออกรางวัลในเดือนกันยายนนี้เป็นครั้งที่2คำถามคือจะออกรางวัลจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่ ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับธนาคารออมสินเปิดรับฝากสลากออมสินพิเศษ2ปีทั้ง สลากแบบมีใบสลากแล้วก็สลากดิจิทัลนะครับโดยมีการเพิ่มรางวัลพิเศษจำนวน24รางวัลด้วยกันรางวัลละ1ล้านบาทรวมเป็นมูลค่า24ล้านบาทนะครับเปิดรับฝากจนถึงวันที่30กันยายนนี้นะครับส่วนการออกรางวัลพิเศษนั้นจะออกทุกวันที่1ของเดือนรวม3ครั้งด้วยกัน โดยแบ่งออกเป็นครั้งแรกในเดือนสิงหาคมจำนวน6รางวัลนะครับครั้งที่2ในเดือนกันยายนจำนวน8รางวัลและก็ครั้งที่3ในเดือนตุลาคมจำนวน10รางวัลและนอกจากนี้ครับยังมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลปกติอีก24ครั้งด้วยกันนะครับซึ่ง เงินรางวัลสูงสุดจะเป็นรางวัลที่1มูลค่า5ล้านบาทแล้วก็รางวัลอื่นๆอีก30รางวัลด้วยกันนะครับและเมื่อฝากครบกำหนด2ปีแล้วเนี่ยยังจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 0.10 หรือ10สตางค์ต่อหน่วยนะครับแล้วก็ ดอกเบี้ยที่ได้รับถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็ไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับผู้ที่สนใจสามารถฝากสลากออมสินพิเศษ2ปีได้แล้ว2ช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางแรก คือฝากที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศโดยตรงส่วนช่องทางที่2ก็ฝากผ่านแอปพลิเคชัน MyMo นะครับ การท่าเรือแห่งประเทศไทยครับได้ดำเนินมาตรการในการแก้ไขปัญหาการจราจรภายในเขตท่าเรือแหลมฉบังนะครับโดยได้ข้อสรุปดังต่อไปนี้นะครับ ประการที่1ครับจะขอให้ผู้ประกอบการขนส่งลงทะเบียนการใช้งานในแอปพลิเคชัน Truck Q เพื่อให้เกิดการเรียนรู้การใช้งานของระบบดังกล่าวรวมทั้งท่าเรือแหลมฉบังเองจะได้นำเอาข้อมูลที่ได้ ไปใช้ในการปรับปรุงการแก้ไขระบบเพื่อให้ดีขึ้นนะครับ ประการที่2ครับขอความร่วมมือผู้ประกอบการทุกภาคส่วนให้ร่วมกันใช้งานระบบ Truck Q แบบเต็มรูปแบบ 100% 100% นะครับโดยมีการคาดการณ์ว่าจะสามารถใช้งานได้ตั้งแต่วันที่1ตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับประการที่3ท่าเรือแหลมฉบัง ยินดีที่จะสนับสนุนพื้นที่สำหรับใช้ในการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการที่มีความสะดวกรวดเร็วแล้วก็ประการที่4ต้องขอความร่วมมือผู้ประกอบการท่าเทียบเรือนะครับให้บริหารจัดการด้านการจราจรโดยขอให้การบริการทั้งหมดเนี่ยเสร็จสิ้นภายในเวลา2ชั่วโมงนะครับเพื่อเป็นการสร้างความพึงพอใจกับผู้ใช้บริการ ท่าเรือแหลมฉบังเองก็จะต้องเร่งรัดในการดำเนินการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานต่างๆด้วยนะครับอย่างเช่นถนนและถ้าเกิดว่าจุดใดที่มีการชำรุดเสียหายก็จะรีบดำเนินการซ่อมแซมทันทีนะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพ.กระทรวงคมนาคมครับจะทำการปิดการจราจรและเบี่ยงช่องทางการจราจร สะพานแยกข้ามถนนพระราม3รัชดาภิเษกนะครับเพื่อทำการเทคอนกรีตงานพื้นสะพานของโครงการทางพิเศษสายพระราม3ดาวคะนองถึงวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตกสัญญาที่4นะครับโดยจะดำเนินการในวันเสาร์ที่20สิงหาคมนี้ตั้งแต่เวลา 9 น.ถึง 12 น.การทางพิเศษได้มีการติดตั้งป้ายเตือนก่อนที่จะถึงพื้นที่ในการดำเนินการแล้วก็ติดตั้งไฟสัญญาณต่างๆตลอดจนป้ายประชาสัมพันธ์เรื่องการเบี่ยงช่องทางการจราจรพร้อมกับไฟวับวาบเอาไว้แล้วนะครับเพื่อเป็นการให้สัญญาณ กับผู้ใช้ทางพิเศษได้รับทราบอย่างไรก็ตามครับการทางพิเศษแห่งประเทศไทยต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้ช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณณัฐพงษ์อภินันท์กูลกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยนะครับดอกเบี้ยขาขึ้นจะลงทุนอย่างไรแล้วก็จะออมได้อย่างไรตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณณัฐพงษ์ครับ ครับคุณณัฐพงษ์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณธีรพัฒน์ครับ
ครับได้ยินนะฮะ ครับ
ครับได้ยินครับ
กับดอกเบี้ยขาขึ้นจะลงทุนจะออมได้ยังไงฮะ
ครับในเรื่องของดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยคราวที่แล้วเราคุยกันไปนะครับบอกว่า
ฮะ
มันส่งผลกระทบต่อรายจ่าย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือเรื่องของการควบคุมรายจ่าย และก็จัดทำงบประมาณให้มันสอดคล้องกับค่าใช้จ่ายที่เปลี่ยนแปลงไป และก็ต้องพยายามเนี่ยครับบอกว่าคุมรายจ่ายและให้มันมีเงินเหลือออมขึ้นมาให้ได้
ครับ
สำหรับคนที่มีเงินออมและต้องการบริหารเรื่องของการลงทุนเนี่ยนะครับ อันนี้เนี่ยต้องแบ่งออกเป็น2ส่วนก่อนนะครับ ส่วนแรกเนี่ยก็คือเรื่องของการทบทวนเป้าหมาย และเรื่องที่2เนี่ยเราค่อยไปทบทวนเรื่องของการลงทุนกัน
อืม
สาเหตุที่ต้องทบทวนส่วนแรกเรื่องของเป้าหมายนะครับ เพราะว่าจุดเริ่มต้นของการลงทุนเนี่ยเริ่มต้นด้วยการมีเป้าหมายที่ชัดเจน
ครับ
ว่าต้องการลงทุนเพื่ออะไรและระยะเวลาเท่าไหร่ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นบอกว่าถ้าท่านเก็บเงินดาวบ้านเนี่ย พอมีเงินเฟ้อ ราคาบ้านของท่านน่ะมันเพิ่มขึ้นไหมดอกเบี้ยมันขึ้นเงินมันเฟ้อแบบเนี้ยราคาบ้านเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
ใช่
เก็บเงินเพื่อการศึกษาก็เหมือนกันนะครับ เก็บเงินเพื่อการเกษียณก็เหมือนกัน
อืม ครับ
ค่าใช้จ่ายที่เราเคยคิดไว้อ่ะมันเพิ่มขึ้นบ้างไหม ทีนี้เนี่ยก็ต้องมาดูยกตัวอย่างนะครับ สมมติบอกว่าบ้านที่เราคิดไว้น่าราคา3ล้านเนี่ยเราจะเก็บเงินดาวบ้านสัก 10% ก็คือ 300,000 บาท
ฮะ
แต่พอเงินมันเฟ้อขึ้น เพราะว่าค่าแรงขึ้นใช่ไหมครับดอกเบี้ยขึ้นโอ้ราคาสินค้าขึ้น
ใช่ครับ
ราคาบ้านที่ท่านอยากได้เนี่ยมันก็ต้องเพิ่มขึ้นไปด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเงินดาวมันจะเพิ่มตามแสดงว่าอย่างแรกที่ท่านต้องทำก็คือว่าประหยัดรายจ่ายสักนิดหนึ่งเพราะท่านต้องเก็บออมเงินเพิ่มขึ้น
ฮะ
หรือไม่อย่างนั้นท่านจะต้องใช้เวลามากขึ้นจากเดิมทีบอกว่าคือ3ปีเราจะเก็บเงินได้นะมันอาจจะต้องขยับไปเป็นสัก3ปีครึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราต้องเก็บเงินเพิ่มขึ้นเพราะว่าราคาของเป้าหมายมันเพิ่มขึ้น
อืม
ในส่วนที่2นะครับในส่วนที่2เนี่ยต้องมาทบทวนพอเราดูเรื่องเป้าหมายเรียบร้อยแล้วเนี่ยในส่วนที่2เนี่ยก็ต้องมาทบทวนเรื่องของการออมการลงทุนแล้วว่าโอเคเป้าหมายนะถ้ามันมีความสำคัญมีระยะเวลาสั้น
ครับ
ระยะเวลาสั้นนี่ผมหมายถึง 2-3 ปีนะครับเช่นบอกว่าเราจะดาวบ้านเราจะเก็บเงินค่าเรียนลูกอย่างเงี้ย เวลาเราลงทุนเนี่ยมันมีความสำคัญมากมีระยะเวลาสั้นเราก็ต้องไปลงทุนในสิ่งที่มันปลอดภัย
อืม
คำว่าปลอดภัยนี่ก็ยกตัวอย่างเช่นเงินฝากนะครับพันธบัตรรัฐบาลตราสารหนี้ระยะสั้น
ครับ
ยิ่งเป็นช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นแบบนี้นะครับต้องเปรียบเทียบอัตราดอกเบี้ยให้ดีว่าจะฝากสั้นหรือจะฝากยาวสมมตินะครับสมมติว่าเงินฝากท่านครบกำหนดแล้วเนี่ยกำลังจะต่ออายุเงินฝากไปหรือว่าท่านเก็บเงินได้ก้อนนึงแล้วจะไปฝากแบบนี้เนี่ยเป้าหมายเนี่ยบอกว่าอีก1ปีจะต้องใช้เงินก้อนนี้นะ
อืม
สมมตินะครับธนาคารเนี่ยเราโทรไปคุยแล้วเขาบอกว่าดอกเบี้ยเงินฝาก1ปีให้ 1%
ฮะ
ดอกเบี้ยเงินฝาก6เดือนเขาบอกให้ 0.9%
อืม
โอ้ไปถึงหน้าเคาน์เตอร์1ปีได้ 1% ให้6เดือนได้
0.1
0.9% ถ้าแบบนี้ครับเราเลือกฝากสั้น6เดือนจะดีกว่า
อ๋อทำไมล่ะฮะ
บางคนอาจจะบอกว่าโอ้ยทำไมอ่ะไปฝากให้ได้ดอกเบี้ยน้อย
อ่ะผมถาม
ทำไมอ่ะเพราะว่าดอกเบี้ยกำลังเป็นขาขึ้นครับดอกเบี้ยกำลังเป็นขาขึ้น
นั่นสิ อ๋อไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอืม
ยกตัวอย่างนะครับไม่ต้องรีบอย่างไทยของไทยเราเองเนี่ย
ครับ
จะมีประชุมอีก2ครั้งเนาะ
ใช่ครับ
ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยตอนนี้ตลาดคาดการณ์ว่าจะขึ้นอีกครั้งละ 0.25 ก็รวมเป็น
ห้าอืม
0.5 เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสนะครับที่เงินฝากในอีก6เดือนข้างหน้าเนี่ยของท่านตอนนี้
ครับ
0.9 เนี่ย
ครับ
มันอาจจะเพิ่มเป็น 1.2 1.3 1.4 มันจะเพิ่มขึ้นไปมันจะดีกว่าที่เราฝากทั้งปีแล้วได้ 1%
อ๋อเพราะ1 ปีอาจจะไม่ปรับขึ้นขนาดนี้ก็ได้ใช่ไหมฮะ
1ปีนี่เราได้ 1% แล้วมันได้ 1% ไปทั้งปีเลยครับ
มันยาวเลย12 เดือนอื
มันยาว12เดือนครบไปเลยแต่ว่าถ้าเราไปฝาก6เดือนรอบแรกได้
ม
0.9 เนาะรอบต่อไปเนี่ยถ้ามันได้มากกว่า
1.2
1.1 มันได้ 1.2 1.3 1.4 อย่างเงี้ย
เอามันก็ได้มากกว่าอยู่ดีอ๋อครับครับครับ
พอรวมกันทั้งปี มันจะได้มากกว่าเพราะฉะนั้น
ครับครับครับ
ในช่วงดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นนะครับฝากสั้นหน่อย
ครับ
นี้กลับกันเนาะคราวที่แล้วที่เราคุยว่าถ้าท่านเป็นฝ่ายกู้เนี่ยท่านต้องกู้ให้มันได้ดอกเบี้ยคงที่ยาวหน่อยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวธนาคารก็จะเก็บเงินมากขึ้น
ใช่
มันกลับกันว่าถ้าท่านเป็นผู้ฝากเนาะท่านก็บอกว่าเอามันสั้นนิดนึงแล้วกันเผื่อว่าจะได้ไม่เสียดอกเบี้ยในการรับดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นในอนาคต
ครับ
สำหรับบางท่านอาจจะบอกว่าโอ้โหเมื่อกี้ฟังเราคุยกัน 0.9 กับ 1% ฟังแล้วก็โอ้โหมันยังน้อยอ่ะอยากจะได้มากขึ้นโอ้อยากจะได้มากขึ้นนะครับมันก็มีพวกหุ้นกู้ภาคเอกชนระยะสั้น
ครับ
เรามารู้จักกันอีกตัวหนึ่งนะครับหุ้นกู้ภาคเอกชนระยะสั้นอันนี้มีความแตกต่างจากเงินฝากและก็พันธบัตรรัฐบาลในเรื่องของความเสี่ยง
อืม
อันนี้เน้นเลยนะครับในเรื่องของความเสี่ยงเงินฝากเนี่ยได้รับความคุ้มครองจากสถาบันคุ้มครองเงินฝากปัจจุบันก็อยู่ที่วงเงิน1 ล้านบาทนะครับส่วนรัฐบาลเนี่ยก็มีรัฐบาลเป็นประกันอันนี้คล้ายกับเงินฝากของธนาคารออมสินที่เราเคยได้ยินตั้งแต่เด็กๆแล้วธนาคารออมสินรัฐบาลเป็นประกันก็แปลว่าถ้าหากว่าธนาคารเสียหายไปเนี่ยยังไงท่านยังได้รับความคุ้มครองอย่างน้อย1
ครับ
ล้านส่วนพันธบัตรรัฐบาลในรัฐบาลคุ้มครองเต็มอยู่แล้วเงินฝากธนาคารออมสินก็เหมือนกัน
ครับ อืม
แต่หุ้นกู้ภาคเอกชนที่เมื่อกี้เราบอกว่าโอ้ยถ้าท่านอยากได้ 2% 3% 4% 5% 6 7% ก็มีนะครับแต่ว่าต้องระวังว่าผู้กู้หรือบริษัทนั้นๆน่ะจะชำระคืนเงินต้นกับดอกเบี้ยได้หรือไม่
อ๋อ
โอ้ระวังยังไงก็ต้องดูครับว่าฐานะทางการเงินเขาเป็นยังไงเหมือนกับเราจะเอาไปให้เพื่อนกู้เราต้องดูไหมว่ารายได้เขาเป็นยังไง กำไรเขามีไหมก็ไปถามซิว่าไอ้หนี้เดิมอ่ะเขากู้คนอื่นอยู่เยอะหรือเปล่าไม่ใช่เพื่อนเราคนที่โอ้โหไปกู้อยู่แล้วเป็น10-20 คนมากู้เราอีกคนหนึ่งเราเองก็จะหวั่นไหว
ครับครับ
เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะให้บริษัทเอกชนกู้ท่านก็ต้องคิดเหมือนกันนะครับว่า
อืม
รายได้เขาเป็นยังไงอ่ะตอนนี้ดอกเบี้ยขึ้นค่าแรงขึ้นราคาสินค้าเขาขึ้นได้ไหมกำไรเขามีหรือเปล่าพอถึงครบกำหนดอ่ะเขาคืนเงินต้นกับดอกเบี้ยท่านได้หรือเปล่าหรือท่านจะไปดูจากพวกรายงานจากอันดับความน่าเชื่อถือก็ได้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าท่านต้องการผลตอบแทนเพิ่มขึ้นนะครับก็มีความเสี่ยงที่จะสูญเสียเงินลงทุนเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกันตรงนี้อยากให้ระมัดระวังให้ดีว่าโอเคเงินฝากนะได้น้อยแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีความเสี่ยงพันธบัตรรัฐบาลได้น้อยนะครับก็ไม่ค่อยมีความเสี่ยงแต่ถ้าเริ่มขยับละหุ้นกู้อย่างเงี้ยก็เหมือนให้ภาคเอกชนกู้ก็มีความเสี่ยง
อืม
สำหรับท่านที่รับความเสี่ยงได้สูงและมีระยะเวลาการลงทุนยาวอันนี้ต้องย้ำนะครับว่าท่านต้องรับความเสี่ยงได้สูงและมีระยะเวลาการลงทุนยาวท่านก็อาจจะไปลงทุนในตลาดหุ้นก็ได้
ครับ
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นก็ปรับตัวผันผวนตลาดหุ้นนี่ก็ต่างจากหุ้นกู้มาสักครู่นี้นะครับหุ้นกู้มาสักครู่นี้เนี่ยเราเหมือนเป็นเจ้าหนี้เนาะ
อาใช่
ถึงเวลาเขาอะคืนเงินเราไม่ว่าเขาจะกำไรหรือขาดทุนนะยังไงเขาก็ต้องหาเงินมาคืนเรานอกจากว่าโอ้กิจการเขาไม่ดีจริงๆเขาคืนไม่ได้ปีที่เขาขาดทุนเขายังต้องจ่ายดอกเบี้ยเขามีภาระผูกพันต้องจ่ายแต่ถ้าท่านบอกว่าท่านอยากได้มากกว่าหุ้นกู้อีกมันก็มีตลาดหุ้นครับท่านก็ไปลงทุนในตลาดหุ้นแต่ว่าอันนี้เราไม่ได้เป็นเจ้าหนี้ละเราเหมือนเป็นเจ้าของร่วม
อืม
การเป็นเจ้าของเนี่ยถ้าบริษัทไม่มีกำไรเนาะราคามันก็จะตกเงินปันผลเขาอาจจะไม่จ่ายอันนี้ก็ต้องระวังช่วงที่ผ่านมาโอ้ตลาดหุ้นปรับตัวผันผวนมากนะครับเพิ่งมาดีในช่วงแค่สัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมาในปัจจัยลบนะครับก็มาจากการขึ้นดอกเบี้ยการชะลอตัวของเศรษฐกิจพวกนี้มันไปส่งผลกระทบต่อการประเมินราคาและก็ผลกำไร
ใช่ๆ ครับ
อันนี้ครับมันเป็นข้อมูลต่างๆที่ต้องศึกษาข้อมูลอย่างใกล้ชิดว่าโอเคท่านอยากได้เพิ่มมากขึ้นนะแต่ท่านจะไปเชื่อในแบบคนมาพูดฟังให้ฟังนิดๆหน่อยๆอ่านไลน์แล้วไปซื้อตามอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับต้องศึกษาให้ดีว่า ท่านมีความรับความเสี่ยงคำว่ารับความเสี่ยงได้เนี่ยหมายถึงว่ามันขาดทุนนะ มันขาดทุนท่านต้องรับได้นะและท่านมีระยะเวลายาวพอที่มันจะฟื้นไหมท่านบอกท่านมี1
อืม
ถึง 2 ปีอะไรอย่างเงี้ยหันไปฝากเงินหันไปใช้พันธบัตรรัฐบาลจะดีกว่า
ครับ
อีกอันนึงนะครับอีกอันนึงแหมโอ้ปีที่แล้วฮิตมากเลยแต่ปีนี้น่าจะซบเซาน่าดูก็คือเรื่องของคริปโตเคอเรนซี
อ๋อ
หรือว่า สินทรัพย์ดิจิทัล กลุ่มนี้เนี่ยเมื่อสักครู่หุ้นเราเรียกเสี่ยงสูงนะครับแต่ว่ากลุ่มนี้เราเรียกว่าเสี่ยงสูงมาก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 โอ้ใส่มากลงไปหลายๆตัว นะครับเพราะปีนี้เนี่ยมันลบกันมาตั้งแต่ 50 ถึง 70% สำหรับเหรียญหลักๆเนาะ
ลงอย่างเดียวเลยนะฮะ
ชื่อผมอ่านไปก็ไม่ค่อยคุ้นว่ามันลงอย่างเดียวเลย50 ถึง 70แปลว่าช่วงต้นปีสมมติเราลงทุนไป10,000นะ
อืม
ตอนนี้เหลือ 5,000 บ้าง 3,000 บ้างอันนี้เหรียญหลักๆนะครับแต่ว่าบางเหรียญน่ะหรือว่าบางรายการน่ะอาจจะเสียเงินลงทุนไปทั้งหมดเลยก็ได้อย่างผมไปอ่านข่าวบางคนบอกว่าโอ้ลงทุนเป็นล้านเลยไม่นานนี่อะไรที่เขาปิดตัวไปอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อฮะ
เขาบอกเขาถอนไม่ได้อะมันเสียเงินลงทุนไปทั้งหมดอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ท่านต้องศึกษาให้ดีปัจจัยลบนะครับปัจจัยลบของพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่มาจากเรื่องของการเก็งกำไร
ครับ
ช่วงที่แบบว่าโอ้มันดีมากๆเนาะเราอ่านแล้วเราก็ไปเชื่อเราก็เข้าไปเก็งกำไรแต่พอดอกเบี้ยขึ้นแบบนี้ครับเศรษฐกิจมันไม่ดีเนี่ยสภาพคล่องมันหายไป
อืม
สภาพคล่องตึงตัวเศรษฐกิจไม่ดีเพราะฉะนั้นก็ต้องฝากระมัดระวังนะครับว่าเวลาท่านจะลงทุนเนี่ย ขอให้เริ่มต้นอย่างนี้ว่าท่านเริ่มต้นด้วยการมีเป้าหมายที่ชัดเจนก่อนว่าท่านจะลงทุนเพื่ออะไร
อืม
เพื่ออะไรจำนวนเงินเท่าไหร่
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยท่านก็จะได้เรื่องของระยะเวลาและก็ความสำคัญของเป้าหมายออกมา ถ้าหากว่ามันเป็นเป้าหมายที่มีความสำคัญมากนะครับเช่นแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนบอกโอ้เรื่องเที่ยวนี่สำคัญมากเอาเรื่องเที่ยวเป็นเป้าหมายที่มีความสำคัญอันนี้ก็พอทำได้บางคนก็บอกเป็นเรื่องการเกษียณอายุบางคนเป็นบอกว่าเรื่องของการผ่อนบ้านผ่อนรถเป็นเป้าหมายที่มีความสำคัญ ถ้าหากว่าท่านมีความสำคัญมากสำหรับเป้าหมายนั้นๆและมีระยะเวลาสั้นแปลว่าท่านรับความเสี่ยงได้น้อยนะครับรับความเสี่ยงได้น้อยเนี่ยก็ไปฝากพวกเงินฝากไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลหุ้นกู้ถ้าเป็นพวกดอกเบี้ยพวกนี้ท่านก็เอาแบบสั้นหน่อย
ครับ
เหมือนที่เมื่อสักครู่นี้เราคุยกันสั้นหน่อยเพราะว่าเวลามันครบกำหนดรอบต่อไปอย่างเงี้ยท่านก็สามารถที่จะรับดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นในรอบต่อไปแต่ถ้าท่านมีระยะเวลายาวขึ้นนะครับมีระยะเวลายาวคำว่ายาวของผมเนี่ยหมายถึงบอกว่า5ปี10ปีขึ้นไปอะไรอย่างนี้เนาะคำว่ายาวบางคนอาจจะบอกว่าอาทิตย์หน้าอาทิตย์ถัดไประยะสั้นเป็นระยะวันไม่ใช่นะระยะยาวเนี่ยที่เราหมายถึง5ปี10ปีนะครับท่านก็ศึกษาข้อมูลว่าสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนาะเราจะไปลงทุนอะไรศึกษาให้ดีเสร็จแล้วก็ลงทุนตามแผนตามเป้าหมายของท่าน
ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่างตอนนี้ครับก็ลองมาทบทวนแผนดูนะครับว่าเอ๊ะสมมติว่าตัวของเป้าหมายเนี่ยมันเพิ่มขึ้นไปเหมือนเมื่อสักครู่นี้เราคุยกันท่านก็ต้องพยายามว่าอย่างทำยังไงดีจะเสี่ยงเพิ่มหรือจะเก็บเงินเพิ่มขึ้นหรือจะขยายระยะเวลาก็ควรจะต้องเก็บเงินเพิ่มขึ้นเพื่อให้ท่านสามารถไปถึงเป้าหมายได้ครับ
ครับ อืมครับได้ครับเอาละครับได้ความรู้เยอะเลยวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากนะครับคุณณัฐพงศ์ครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณนะครับ
ครับยินดีครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับครับคุณณัฐพงศ์อภินันท์กูลนะครับกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยก็นี่แหละครับเรื่องราวของการลงทุนการเก็บออมจะทำอย่างไรในภาวะดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับ
ครับ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับกลับมาพบกับช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินได้ใหม่นะครับส่วนวันนี้ผมเฉลยคำถามถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับมีกำหนดที่จะออกรางวัลสลากออมสินพิเศษ2ปีในเดือนกันยายนนี้จำนวนเท่าไหร่นะครับจำนวนกี่รางวัลคำตอบคือ8รางวัลครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้นะครับ กลับมาบอกกล่าวกันเช่นเคยในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ